สวัสดีค่ะ ก็วันนี้วันที่ สอง เมษายน ห้าหก นะคะ ก็จริงๆเดือนเมษายนนี้ ตั้งแต่วันที่หนึ่ง โบก็ไปหาซื้อของมาหลายที่อยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่มีเวลาทำวิดีโอ ก็มันร้อนด้วย ช่วงนี้ที่ประเทศไทยก็ถ้าต่างประเทศดูนะคะ ก็มันร้อนมาก มันสี่สิบองศาแบบ คือแค่ทำงานเราก็จะหมดแรงแล้วอะค่ะ เพราะมันร้อนมาก ก็ ก็เลยเพิ่งจะได้มาทำแล้วก็ว่างด้วยนะคะ ก็ เอ่อ เอ่อ โบอาจจะเอาคลิป เอ่อ แล้วแต่จะลงนะคะ ก็ แต่ก็จะบอกอยู่ว่าซื้อวันไหนบ้าง ก็อันนี้ซื้อของที่ บี ทู เอส นะคะ ก็ ก็มาดูกันเลยแล้วกันค่ะว่าโบซื้ออะไรมาบ้าง ก็ชิ้นแรกนะคะ อันนี้เห็นเขาจัดรายการก็เลยไปซื้อ อ่า จริงๆ คือจะมีสองอัน อันนึงคิดถูกกว่ากับอันนึงคิดแพงกว่าราคาที่ติด แต่ว่าไอ้คิดแพงอ่ะ มันคิดแพงกว่ากันตั้งห้าสิบบาท แต่ไอ้ถูกอ่ะ ถูกกว่ากันประมาณสิบเอ็ดบาทเองอ่ะ ก็ถ้าโบรู้ว่าราคาติดไม่ตรงอันที่แพงก็อาจจะไม่เอานะคะ เพราะว่ามันแพงต่างกันเยอะอ่ะ เดี๋ยวโบจะพูดแล้วกันค่ะว่าไหน ก็มาดูกันเลยแล้วกันค่ะว่าโบซื้ออะไรมาบ้าง อันนี้เขาจัดรายการโบก็เลยไปซื้อมาที่ บี ทู เอส เอ่อ อันนี้เป็นซอง ซองซิปนะคะ ก็มันได้สี่สิบชิ้น ที่แรกโบก็นึกว่าชิ้นเออสี่สิบบาท ก็เลยซื้อมาชิ้นหนึ่ง แต่พอไปคิดเงินอ่ะ ดูจากใบสลิปก็เลยเพิ่งรู้ว่ามันชิ้นละยี่สิบเก้าบาทก็ถูกนะคะ ถ้าแล้วมันเป็นลายลิขสิทธิ์ของญี่ปุ่นด้วย ก็ ก็ไม่รู้ว่าขนาดไหน แต่ว่ามันได้สี่สิบชิ้น มันคงเป็นแบบใสๆนะคะ โบว่าจะหยิบอีกชิ้น แต่ว่าก็ขี้เกียจแล้วอีกอย่างก็ซื้อของเยอะแล้วเลย ไม่อยากซื้อเยอะกว่านี้ อ่ะ แล้วจริงๆไปเนี่ยก็คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปซื้อเยอะขนาดนี้นะคะ แต่ว่าไอ้ที่ซื้อมามันเป็นของที่แบบ เออ เราคงจะได้ใช้แล้วอีกอย่าง ไหนๆก็ได้ไปแล้วค่ะ ก็ช่วงนี้หน้าร้อนก็คงแทบจะไม่อยากออกไปไหนอะค่ะ คือออกไปมันก็ร้อนขนาดอยู่ในห้างยังร้อนเลยนะคะ ก็ชิ้นที่สองอะค่ะ ก็อันนี้แปลกดีค่ะ เป็นของยี่ห้อนี้เป็น เป็นคัตเตอร์ของญี่ปุ่นนะคะ เขาบอกว่าโบไปอ่านในเน็ตนะ เขาบอกว่ายี่ห้อนี้ใบมีดมันคม คม คม คมมาก แล้วก็คมดีอะค่ะ แต่ว่าโบว่ามันราคาค่อนข้างแพง แต่ว่ามันเป็นของญี่ปุ่น ญี่ปุ่น อันนี้ก็ made in Japan เลย อันนี้สามร้อยสี่สิบบาท แต่ว่าโบว่าแพงนะ แต่ว่า <laughs> มันเหลืออยู่ชิ้นเดียวแล้วที่ตัดสินใจซื้อ เพราะว่ามัน มันเป็นคัตเตอร์แบบวงกลม แล้วมันก็แถมใบมีดห้าชิ้นเนี่ยค่ะ เนี่ยใบมีดมันอยู่ตรงนี้ก็เลย เสียดายตังก็เสียดายอยู่นะ แต่แบบอยากเอามาใช้เป็นคัตเตอร์รุ่นวงกลมนะ แล้วมันเปลี่ยนใบมีดได้ด้วย เออ เพราะว่าก่อนหน้านี้โบซื้อจากไดโซ ยังไม่ลองใช้เลย แต่ว่าโบยังไม่เห็นมันมีใบมีดสำรองขายนะ แต่นี้คือมันสามารถซื้อใบมีดสำรองที่ บี ทู เอส ได้ แต่ว่า ราคาก็ค่อนข้างแพงนะคะ ร้อยขึ้นเลยอ่ะ ของยี่ห้อนี้ แต่ว่า เขาบอกว่ายี่ห้อเนี้ย ใบมีดค่อนข้างที่จะคมดี ก็ โบซื้อคัตเตอร์มาเยอะนะคะ ก็ เดี๋ยว ถ้า ลองใช้ทุกยี่ห้อแล้วอาจจะแบ่ง อันไหนที่ใช้แล้วจะมาพูดแล้วกันค่ะว่าแต่ละยี่ห้อ คุณภาพใบมีดมันเป็นยังไงบ้าง แต่อันนี้เขาบอกว่าคม ที่โบใช้อยู่จะเป็นตัวเก่าอะค่ะ ก็ ก็พอดีหาซื้อใบมีดได้ ก็เลยเดี๋ยวจะเอามาเปลี่ยนแต่ไม่รู้จะใช้ด้วยกันได้หรือเปล่า เพราะว่าใบมีดโบว่าแพงอะแต่ว่าเขาบอกว่าใบมีดของยี่ห้อเนี้ยมันจะคมพอๆกับ เอ็น ที Cutter ที่ พวกแกะยางลบชอบใช้นะก็คือ เอ็น ที Cutter หาซื้อประเทศไทยไม่ค่อยจะได้นะคะ ยกเว้นว่าเป็นการ pre-order ก็หรือไม่ก็ซื้อตามอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยที่เขาหิ้วมาขายก็ ก็ได้แต่อันนั้นก็ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทโบก็ว่าแพงนะ แต่ว่า อันนี้ ที่โบซื้ออ่ะเพราะว่าอยากลองใช้เขาว่า ใบมีดมันคมแต่ที่โบใช้อยู่มันเป็น ใบมีดเก่าของพี่ก็เลย แต่ว่าโบลองใช้มันก็ ใช้ดีนะคะ ก็ดีแล้วก็แบบ เออเดี๋ยวเอามาพูดอีกทีแล้วกัน ก็ที่ซื้ออันนี้เพราะเห็นราคาสองร้อยสี่บาทแต่พอไปคิดเงินแล้วมันกลายเป็น สองร้อยห้าสิบสี่หรือสองร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยแหละค่ะ ก็ ก็ถ้ารู้ว่ามันถึงราคาประมาณเนี้ยคงไม่เอาเพราะว่ามีเยอะแล้ว แต่เห็นว่าสองร้อยสี่บาท เออราคา ก็พอๆกับที่อื่นแล้วก็ถูกกว่า เอ็น ที Cutter ก็เลยซื้อแต่ว่าถ้ารู้ว่าสองร้อยห้าสิบกว่าบาทก็คงไม่เอาอะค่ะ แต่ว่าซื้อมาแล้วแต่ว่าเขาแถมใบมีดให้สามสิบใบก็ ไหนๆซื้อมาแล้วแล้วแล้วตอนคิดเงินอะไอ้หน้าจอคิดเงินเครื่องนั้นมันไม่มีค่ะบางทีผู้บริโภคก็เสียเปรียบครับแล้วแบบมันคืนไม่ได้อะยังไงเขาก็คิดเงินเราจ่ายเงินเราด้วย พอมาดูใบเสร็จอะกลายเป็นว่าซื้อแพงกว่าที่เขาติดราคาอีกแล้ว แพงกว่าตั้งห้าสิบกว่าบาทนะคะ อ๋อเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็น คัตเตอร์ปากกา แล้วนี้จะเป็นคัตเตอร์วงกลมก็แปลกดีค่ะ โบไม่เคยเห็นเลยนะ เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ ส่วนอันนี้เป็นใบมีดสำรองได้ยี่สิบห้าอันค่ะ เขาจะมีช่อง เออใบมีดเก่าแล้วก็ใบมีดใหม่นี่คือเก่าแล้วก็ใหม่นะคะ ก็ออกแบบได้ดีอะแต่ว่าราคาค่อนข้างที่จะแพงนะคะ โบเสื้อนี้น่าจะประมาณ สองเอ้ยร้อยกว่าบาท ประมาณร้อยยี่สิบกว่าบาท ยี่สิบห้าใบอะแต่ว่ามัน made in Japan อะแล้ว โบดูในเน็ตเขาบอกว่ายี่ห้อนี้คมนะคะ พอๆกับ เอ็น ที ถ้าเกิดใครชอบงานศิลปะใบมีดคมก็ อันนี้นะคะ แต่ว่า เออเดี๋ยวมาพูดอีกทีแล้วกัน ใช้หลายยี่ห้อจะได้แบบพูดทีเดียวว่าแต่ละยี่ห้อเป็นยังไงบ้าง ที่เป็นคัตเตอร์ปากกาค่ะ เดี๋ยวโบจะ เดี๋ยว เดี๋ยวว่างๆจะทำแล้วกันค่ะ คงจะเป็นประโยชน์ ก็ อันนี้กรรไกรโบไม่มีกรรไกรอันเล็กเลยแล้ว พอดีเขาจัดรายการอันนี้เหลือยี่สิบบาท โบว่าถูกนะคะ แล้วก็ มีสเกล สเกล เอ่อ สเกล ไม้บรรทัดด้วยยี่สิบบาท ราคาจริงๆจำไม่ได้เท่าไหร่ แต่ตอนนี้เขาจัดรายการลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกชิ้น ของตาช้างอะแล้ววันนี้ก็จะใส่ชื่อได้ด้วยเนี่ย เนี่ยค่ะ แล้วก็แต่อันนี้โบไม่รู้ว่ามีทำไม แต่อันนี้ราคายี่สิบสี่บาท จริงๆราคามันแพงกว่านี้ แต่เขาลดยี่สิบเนี่ยค่ะ มันสอดชื่อเราเข้าไปได้ก็ ก็ดีค่ะ แต่ว่ามันอันเล็กราคายี่สิบสี่บาท ก็เลยซื้อมาอย่างละอัน เพราะว่าที่โบมีกรรไกรก็คือมีแต่อันใหญ่อันเล็กยังไม่มีเผื่อ เผื่อไว้พก นี้ชิ้นถัดมา อันนี้เขาลดเหลือสี่สิบแปดบาทของอโรมาค่ะ แล้วแบบ โบยังไม่มีคัตเตอร์ที่เป็นหัวหมุนแบบเนี้ย ก็เลยลองซื้อมาใช้ดูอยากรู้ว่าไอ้ตัวหมุนๆเอาไว้ทำอะไร แต่ว่า ปกติมันแพงอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยกล้าซื้อ แต่ว่าเห็นมันจัดรายการเหลือสี่สิบแปดบาท ก็เลยซื้อแล้วก็ ก็แถมไม้บรรทัดเหล็กด้วยค่ะ ก็เลย ซื้อมาชิ้นหนึ่ง นี่ก็จัดรายการอยู่เหลือสี่สิบแปดบาท จากห้าสิบหกนะ ก็ลดเหลือสี่สิบแปดบาทอีก เออ แล้วก็พวกนี้จะเป็น ลูกอม เปปเปอร์ ดับเบิลมิ้นท์ค่ะ มีสองรส เห็นเขาจัดรายการเหลือสิบแปดบาท ก็เลยซื้อมาอย่างละสองอัน เอาไว้กิน เออ เอาไว้อมหลังอาหารค่ะ จะได้เผื่อเราไม่ได้พก หมากฝรั่งหรืออะไรไปนี้ก็เป็นลูกอม อันนี้ก็ลูกอมเหมือนกันค่ะ เป็น เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้เหลือสิบเก้าบาทมั้ง อันนี้ไม่เคยกินลองซื้อมากิน ตลับมันน่ารักดีอะ ก็หมดแล้วที่โบซื้อของจาก บี ทู เอส นะคะ ก็ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ